โอ้ ตัดต่อเอาใหม่ เอาใหม่ มดส้มนะครับ ดู เห็ดลม เห็ดลมแห้งนะครับ เห็ดลม เห็ดลม ไปแล้วครับ เราจะผ่อมาได้นักได้น้อยนะครับเนาะ มดส้ม โอ้ย นี่ก็ป่ากระดอย ลุย นี่ลุยนะครับ ลุยมากๆ เลยตรงนี้ วันนี้มาเอามดแดงนะครับ มดแดง มายิงปลาเหมือนกันครับ ปลาไม่ลอยครับ ขอเอาของตายไว้ก่อนครับ ไม่ใช่ว่าของตาย หายากเหมือนกันครับ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเทไข่มดแดงแป๊บนึง มาดูนะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โห เยอะครับ เยอะอยู่ครับ อันนี้มดแดง โอ้ย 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 ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าครับ ดูไข่นะครับ ดูไข่ ไข่ทั้งนั้นนะครับ หมานพอได้อยู่ครับวันนี้ โอเคครับ ขออนุญาตเอาไข่มดแดงแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ